สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศของประเทศไทย โดยศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ หรือ ศกพ โดย อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มจากการรายงานสถานการณ์ณปัจจุบันกันก่อน เป็นข่าวดีนะคะ สถานการณ์คุณภาพอากาศณปัจจุบันภาพรวมของทั้งประเทศในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมาก เนื่องจากเรายังคงมีฝนและมีลมมาเป็นตัวช่วย ต่อไปจะเป็นการรายงานสถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วัน โดยพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและภาคใต้ การคาดการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่อง แต่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลควรเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เนื่องจากเราเริ่มมีมวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุม จะทำให้ลมตกกดทับ ลมนิ่ง ส่งผลให้ระดับฝุ่นฝุ่นละอองสูงในบางพื้นที่ได้ ทางนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถลดการระบายฝุ่นได้ง่ายๆโดยหมั่นตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ หันมาใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะ และที่สำคัญงดการเผาในที่โล่งนะคะ สุดท้ายนี้สามารถติดตามการรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศได้โดย ผ่านทางแอปพลิเคชัน Air for Thai และติดตามรับข่าวสารสาระสำคัญดีๆได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ และช่องทางอื่นๆของกรมควบคุมมลพิษนะคะ และกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ